ชม วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมา
มันยังนี้น่าจวนเย้าอยู่ไว้จนนี้มาอยู่กับพี่นะแม่มา
ที่ บ้าน
แม่เอ๋ยยังแสน
โป่งมะเข้านะครับ
อ่อนนอนก็นุ่นหัวอ่อนหน่อยนะ
บ้านโป่งมะเข้า
นึกว่าทำบุญนะบงอนหล่อนจ้าอย่างอนเงาเจ้ามารยากันดาจังละไม
สวยงาม เป็นเอกลักษณ์ครับบ้านโป่งมะเข้าแล้วก็
หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้อง
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน
แลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งที่ น่ามาเที่ยวมามาถ่าย
หากแม่คุณให้นุ่นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนกกต่างหมอนถึงตัวตายไม่ยอมคายถ่ายทอนอกสตาวทั้งหน้านอนอกงอนทั้ง
โอ่งรูปสวยงาม
ใจ
โอ่งใหญ่ บ้านโป่งมะเข้า ถ้า ท่านผู้ชมอยากจะมาดูมาถ่ายทำโป่งมะเข้าหน้าตาแบบนี้ ก็มาถ่ายกันได้
หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ
นี่ครับ
หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่
สวยงาม
ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณให้นุ่นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนกกต่างหมอนถึงตัวตายไม่ยอมคายถ่ายทอนอกสตาวช่างหน้านอนอกงอนช่างออก
จุด
ใจ
ถ่ายเซลฟี่
น่าจนเย้าอยู่ว่าจนนี้มาอยู่กับพี่นะแม่มา
บ้านโป่งมะเข้า
แม่เอ๋ยยังแสนอ่อน อ่อนนอนก็นุ่นหัวอ่อนหน่อยนะ
หมู่ที่สี่ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
ว่าทำบุญนะบงอนหล่อนจ้าอย่างอนเงาเจ้ามารยาอกกันดาจัง
กับ รูปหม้อข้าว ที่เป็นเอกลักษณ์
ละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า
ผ่านไปผ่านมาก็จอดถ่ายรูปทำ
หนาวฟ้าหรือจะต้อง
ถ่ายเซลฟี่กันได้นะครับ
ไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอนหากแม่คุณให้นุ่น
ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นคลอง
น้องเอ๋ยจะขอนอนกกต่างหมอน
เป็นคลองแล้วก็เป็นถนนโค้งข้ามคลอง
ตัวตายไม่ยอมคายถ่ายทอนอกสตาวทั้งหน้านอนอกงอนทั้ง
ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่คือเอกลักษณ์ บ้านโป่งมาเข้าหมู่สี่ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
ใจ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ผ่านไปผ่านมาหยุด ถ่ายเซลฟี่จุดแลนด์มาร์คที่น่าท่องเที่ยวน่าถ่ายรูป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด
หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า
ไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจไป
หนาวฟ้าหรือจะต้องผิง
ถ่ายทำ
ไฟ
มาให้ท่านดูกันใหม่
หนาวผู้หญิงหรือจะยิงผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครได้กอดนอน หากแม่คุณ